อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือชาล้นถ้วย ของท่านววชิระเมธี ตอนที่ สิบสี่ คำสองคำ ในโลกนี้มีคำอยู่มากมาย มีคนอยู่ที่ไหนก็มีคำอยู่ที่นั่น เพราะคนเป็นผู้สร้างคำ และคำก็เป็นผู้สร้างคน ตลอดเวลาที่มนุษย์คิดคำขึ้นมาใช้ มีผู้พยายามรวบรวมคำเหล่านั้นให้เป็นหมวดหมู่ ให้ครอบคลุมและกว้างขวางให้มากที่สุด แต่ก็ไม่เคยมีใครสามารถเก็บคำมากมายเหลือคณานับนั้นได้ครบทุกถ้อยกระทงความ พจนานุกรมอันเป็นคลังคำทุกฉบับในโลก จึงทำได้อย่างดีแค่เพียงเป็นแหล่งเก็บคำ เพียงบางส่วนไว้ในบางเวลาเท่านั้น เพราะเมื่อคืนวันผ่านไป คำใหม่ๆก็เกิดขึ้นมาได้ทุกวัน ท่ามกลางคำนับอนันต์มีคำอยู่สองคำที่มีอิทธิพลต่อมนุษย์อย่างสูงยิ่ง หนึ่งคือคำติ หรือบริภาษ อีกหนึ่งคือคำชม หรือสดุดี คำติเปรียบเหมือนน้ำโคลน คำชมเปรียบเหมือนน้ำหอม ไม่มีใครต้องการน้ำโคลน มีแต่คนต้องการน้ำหอม แต่ในโลกของความเป็นจริง มนุษย์ไม่สามารถรับเฉพาะคำชมแล้วปฏิเสธคำติได้ เพราะคำติและคำชมไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเพียงคนเดียว แต่ยังสัมพันธ์กับคนอื่นด้วย หากเราทำตัวดีอันมีเหตุให้ควรชม ก็ย่อมได้รับคำชม หากเราทำตัวเลว อันมีเหตุให้ได้รับคำติ ก็ย่อมมีคนติ แต่ในบางทีคำชม คำติ ไม่ได้เกิดขึ้นตามวิถีปกติเช่นที่กล่าวมานี้ เพราะมีอยู่เสมอที่คนทำดีกลับถูกติ คนทำชั่วกลับถูกชม คำติและคำชมจึงเป็นสิ่งสัมพัทธ์ หนึ่งคือสัมพัทธ์กับความดีและความชั่ว หนึ่งคือสัมพัทธ์กับตัวเราและคนอื่น หนึ่งคือสัมพัทธ์กับผลได้และผลเสีย คำติคำชมมีผลต่อความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จและความล้มเหลวในชีวิตของคนเราแต่ละคนค่อนข้างสูง คนบางคนสร้างตัวจากคำติ คนบางคนสร้างตัวจากคำชม คนบางคนเสียคนจากคำชม คนบางคนเป็นผู้เป็นคนจากคำติ ในคำติบางทีก็มีแง่ที่ควรชม ในคำชมบางทีก็มีแง่ที่ควรติ คำติคำชมจึงไม่ใช่คำที่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง เพราะแต่ละครั้งแต่ละคนที่ถูกติถูกชม จึงต้องพิจารณาอย่างลึกซึ้ง มีแต่การพิจารณาอย่างลึกซึ้งเท่านั้น เราจึงจะได้ประโยชน์จากทั้งคำติและคำชม ขาดการพิจารณาเสียอย่างเดียว คำชมอาจทำให้ประมาท หลงตัวเอง คำติอาจทำให้ท้อแท้สิ้นหวัง แต่หากพิจารณาคำติชมอย่างมีสติ ในคำติก็มีแง่ควรชม ในคำชมก็มีแง่ควรติ คำชมที่ไม่เกิดจากความจริงใจ มีค่าควรติ คำติที่เกิดจากความจริงใจ มีค่าควรชม ทั้งคำติและคำชมมีคุณอนันต์ พอๆกับมีโทษมหันต์ เราจึงควรปฏิบัติต่อคำทั้งสองนี้อย่างมีปัญญา ประการหนึ่ง ต้องรู้ให้เท่าทัน ประการหนึ่ง ต้องปฏิสัมพันธ์ให้ถูก ต้องรู้ให้เท่าทัน คือรู้ว่าคำติชมเป็นเรื่องธรรมดาอย่างหนึ่งของมนุษย์ ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครถูกชม หรือถูกติโดยส่วนเดียว แต่ทุกคนมีโอกาสทั้งถูกชมและถูกติ และไม่มีใครหนีสิ่งนี้พ้น เมื่อตระหนักรู้ว่าทั้งคำติและคำชมเป็นโลกธรรม คือสิ่งสามัญอันมีอยู่ประจำโลก ก็จึงไม่ควรหวั่นไหวเมื่อถูกชมหรือถูกติ ถูกชมจึงไม่ควรฟูจนขาดสติ ถูกติจึงไม่ควรแฟบจนไปต่อไม่ได้ ต้องปฏิสัมพันธ์ให้ถูก คือต่อคำติต้องนำมาพิจารณาเพื่อหาแง่มุมที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้เกิดการกำจัดจุดอ่อน เสริมสร้างจุดแข็ง มองคำติดังหนึ่งกระจกวิเศษที่สะท้อนให้เห็นความอัปลักษณ์ในชีวิตของตนเอง หรือดังหนึ่งเป็นการชี้บอกขุมทรัพย์ในตัวเองที่เรายังค้นหาไม่พบ หากพิจารณาด้วยปัญญาอย่างนี้ ทั้งคำติคำชมก็นับว่ามีคุณค่าในการเจียระไนชีวิตของเราให้ผุดผ่อง แวววาว พราวพราย มีความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ สามารถครองตนอยู่ในโลกท่ามกลางดอกไม้คือคำชม และก้อนอิฐคือคำติอย่างมีความสุข ณ เมืองแห่งหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่เฝ้าประตูเมืองอยู่ ทุกวันเจ้าหน้าที่คนนี้จะทำหน้าที่เดินตรวจตราบริเวณประตูเมืองอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้คนแปลกถิ่นแปลกหน้าที่ดูมีพิรุธเล็ดลอดเข้ามาในเมืองได้ ที่ผ่านมาชาวเมืองต่างชื่นชมการทำงานและให้ความเคารพเจ้าหน้าที่คนนี้ จนทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจบารมี ใครๆต่างก็ยำเกรง วันหนึ่งขณะเดินตรวจตราพื้นที่อยู่ มีสุนัขต่างถิ่นตัวหนึ่ง พลัดหลงเข้ามาแถวประตูเมือง เจ้าหน้าที่จ้องหน้าสุนัขราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ แล้วตะคอกเสียงดัง เจ้าหมาต่างถิ่น เจ้าไม่รู้หรือว่าจะเข้ามาเมืองนี้ได้ต้องขออนุญาตใครก่อน ชาวเมืองที่อยู่ละแวกนั้นต่างตกใจกับพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ หากเจ้าไม่ยอมหยุดแล้วเดินเข้าประตูเมืองไป ข้าจะใช้ดาบฟันคอเจ้าให้ขาดเสีย สุนัขตัวนั้นเริ่มหงอแล้วทำตาปริบๆ หากแต่มันคงไม่เข้าใจคำสั่งของเจ้าหน้าที่ มันยังคงค่อยๆเดินเพื่อจะผ่านเข้าไปยังประตูเมืองให้ได้ ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่เตรียมชักดาบออกจากฝักเพื่อหมายจะฟันคอเจ้าหมา หยุดก่อนโยม อาตมาขอบิณฑบาตชีวิตหมาตัวนี้ รวมถึงความอหังการของโยมด้วยจะได้ไหม หากโยมลองดูตัวเองสักนิด จะรู้ว่าในความชื่นชมที่ชาวเมืองมอบให้โยมนั้น มันเป็นของหวานที่แฝงไปด้วยยาพิษ หากผู้ใดพินิจพิจารณาจะมองเห็น เสียงจากภิกษุซึ่งเป็นที่เคารพของชาวเมืองดังแทรกขึ้นมา เรียกสติของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ลดดาบลงและก้มกราบภิกษุรูปนั้น หากไร้ซึ่งคำตักเตือนของท่านแล้วไซร้ ข้าคงมองไม่เห็นชีวิตของผู้อื่น และแม้กระทั่งจิตใจของตัวเอง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์